ค่ะ วันนี้พามาดูต้นมธุรดานะคะ เป็นไม้โบราณ สวยมากค่ะ ใบเขาจะคล้ายๆพวกใบเฟิร์นนะ คล้ายๆพวกใบเฟิร์น แล้วก็สวยมาก ทำเป็นไม้จัดแต่งก็ได้นะ อันเนี้ยสวยมากค่ะ เรียวๆ แล้วก็ใบก็จะมีหยัก และดอกเขานี่ก็จะเป็น เป็นไม้โบราณค่ะ อันนี้เป็นไม้โบราณ หายากนะคะ เป็นไม้มงคลด้วย อันนี้ดอกน้องเขาร่วงแล้ว นี่ค่ะ เป็นสี สี ส้ม สีส้มส้ม สีส้มส้ม ถ้านั่นก็จะมาแบบมาเป็นพวงๆแบบนี้เลย แต่อันนี้ก็น้องเขาก็ร่วงนี่ตัว นี่ก็ใช่ค่ะ มธุรดา ยอดเขา เป็นไม้เลื้อยนะคะ เป็นไม้เลื้อย สวยงามมากเลย แล้วก็มีดอก ดอกสีส้ม ดอกก็จะออกเป็นพวงนะคะ ดอกจะออกเป็นพวง เป็นพวงแบบพวงกระเช้าเลยอะ่ะ สวยมาก แล้วก็จะย้อยลงมาแบบเนี้ย จะย้อยๆลงมา ยิ่งตัดยิ่งโตค่ะ ไม้พันธุ์นี้ ชอบฝนมากเลย น้องชอบฝนมาก มันอยู่ที่เราจัดแต่งนะคะ จะจัดเป็นพุ่มไว้หน้าบ้าน อันนี้ก็สวยค่ะ ยังไงก็ได้แล้วแต่ชอบเลย มีแบ่งขายเป็นกิ่งนะคะ มีแบ่งขายเป็นกิ่ง สนใจทักมาได้ค่ะ สวัสดีจ้า